สวัสดีครับผมไก่นะครับอยู่อ่อนนุชนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะจำผมไม่ได้เพราะว่าผมตัดผมแล้ว นะครับ <laughs> ครับใช่ครับโอ้โหไม่น่าเฉลยเลยครับไม่ น่าจะปล่อยให้งง <laughs> ขอบคุณพระเจ้าครับ วันนี้ผมมาแบ่งปันพระพรของพระเจ้านะครับคือผมอยากจะบอกกับพี่น้องไปก่อนว่าการที่เราให้พระเจ้า เป็นที่หนึ่งในชีวิตเรานะครับไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าและให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเหนือทุกๆสิ่งในชีวิตเราอ่ะพระเจ้าจะเติมสิ่งต่างๆในชีวิตเราอ่ะ ให้เต็มเองนะครับผมได้รับพระพรเรื่องนี้มากๆก็คือ เมื่อวานครับมีรุ่นพี่นักดนตรีครับติดต่อผมมานะครับให้ผมไปเล่นงานอีเวนต์นะครับวันศุกร์ที่25แล้ว ฝ่ายเนื้อหนังอ่ะ มันอยากได้เงินมันก็เลยตอบตกลงว่าโอเคครับรับครับผมรับอีเวนต์ครับ แต่พอรับปากกับพี่เขาเสร็จปุ๊บเฮ้ย เรามานั่งคิดเฮ้ยตายแล้ว วันศุกร์ที่25ที่คริสตจักรเรามีงานคริสต์มาส ฟ้องผิดอยู่ในใจเลยครับเฮ้ยไม่ได้สิเราต้องไปหาพระเจ้าก่อนแต่อีกฝ่ายเนื้อหนังเฮ้ย ค่าจ้างมันดีนะไม่เอาเหรอไม่อยากได้เหรอเนี่ยโอ้ค่าจ้างดีขนาดนี้แล้วได้แบบคอนแทคยาวเลยนะ แต่มันเป็นการต่อสู้กันครับระหว่างฝ่ายวิญญาณกับฝ่ายเนื้อหนังมันขัดแย้งกันแบบเฮ้ยยังไงยังไงใช่ฝ่ายวิญญาณก็ไม่ได้ต้องไปหาพระเจ้าก่อนไม่ได้ไม่ได้ นั่งต่อสู้กันครึ่งวันเนี่ยครับผมกับ ฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยฝ่ายวิญญาณกับฝ่ายเนื้อหนังนั่งแบบต่อสู้กันตั้งแต่เที่ยงยัน6 โมงเย็นแบบคิดแบบผมแบบ ฟังคำหมอวรุณแบบผมเปิด คลิปหมอวรุณฟังแล้วก็อธิษฐานแล้วก็มันเป็นการต่อสู้กันที่หนักมากครับหนักมากๆเลยแล้วผมก็ได้ทักไปหาน้องตั้มก็เลยได้ปรึกษาเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็น้องตั้มก็ได้แบบว่าได้หนุนใจนะครับหนุนใจผมในหลายๆเรื่องนะครับให้ ได้มีความเข้าใจ มากขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็เลยแบบ เออใช่มันจริง ผมก็เลยแบบว่า ผมต้องแสวงหาพระเจ้าก่อนแล้วผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเติมเต็มสิ่งต่างๆให้แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าให้อะ มากกว่าสิ่งที่โลกให้แน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นแล้วผมก็โอเคเอเมนผมก็วางสายจากน้องตั้มผมโทรไป ฮัลโหลครับพี่ครับ วันศุกร์ที่5ผมไม่สามารถไปได้แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นคริสเตียนผมต้องไปคริสตจักรครับที่คริสตจักรเขามีงานกิจกรรมคริสเตียน แล้ว มันอึ้งมากเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสผมตอนแรกผมคิดว่าเขาด่าผมแน่นอน โอ้แบบโดนด่าแน่ๆรับปากเข้าไปแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเลยครับไก่ไม่เป็นไรแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นเขาบอกกับผมว่าไก่เป็นคริสเตียนเหรอ พี่สนใจเหมือนกันพี่สนใจเรื่องพระเจ้าเหมือนกัน เขาบอกว่าแฟนพี่ก็เป็นคริสเตียนพี่กะว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังจากพี่แต่งงานเนี่ย พี่จะมารับเชื่อโอ้โหแบบ ผมตัวสั่นเลยครับผมแบบตัวสั่นขนลุกแบบน้ำตาเอ่อเลยจนผมแบบโอ้พระเจ้า ผมนี่คือต่อที่หนึ่งละที่ผมได้ผมก็โอเคเอเมนก็คุยกับเขาแล้วก็บอกพระเจ้าอวยพรนะพี่ขอให้พระเจ้าอยู่กับพี่นะอะไรเงี้ยก็โอเคเอเมนหลังจากนั้น ในคืนนั้นนะผมต้องมีเล่นดนตรี2ที่ใช่ไหมครับแน่นอนว่าการเล่นดนตรีกลางคืนประจำร้านในทุกๆวันเนี่ย ค่าจ้างอ่ะมันจะได้น้อยกว่างานอีเวนต์หลายเท่าตัวเลย แต่พี่น้องเชื่อไหมครับเมื่อคืนน่ะผมได้ค่าจ้าง เทียบเท่ากับราคาอีเวนท์ที่ผม cancel ไป เทียบเท่ากันเลยคือเอาแบบ มันไม่สามารถเป็นไปได้มันไม่สามารถเป็นไปได้แน่นอนในการเล่นดนตรีกลางคืนในแต่ละร้านเนี่ยค่าตัวมันไม่ได้เท่าอีเวนต์ยังไงก็ไม่ได้เล่นให้ตายก็ไม่ได้ แต่ผมได้ค่าจ้างเทียบเท่ากับราคาอีเวนท์ที่ผม cancel พี่เข้าไปขอบคุณพระเจ้ามากครับแล้วผมเชื่ออยากหนุนใจพี่น้องว่าถ้าเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตเราแสวงหาพระเจ้าก่อนแสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน แล้วทุกอย่างพระเจ้าจะเติมเต็มให้เราอย่างล้นล้นล้นแล้วก็มากล้นขอบคุณพระเจ้าครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะหนุนใจนะคะ
เมื่อกี้ครับผมแบ่งปันเสร็จใช่ไหมครับแบ่งปันเสร็จแล้วก็ ผมก็มานั่งตรงนี้ฮะไม่ถึง1นาที มีลูกค้าที่แบบเขาตามไปดูผมที่ร้านนะครับแล้วเขาก็ขอเฟซผมไว้นานและประมาณเป็นเดือนแล้วเขาทักมาตอน 15.45 อันนี้ 15.49 ว่าพี่ไก่ผมจะจ้างพี่มาเล่นดนตรี เป็นงานอีเวนต์ครับผม โอ้ โอ้ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าสุดยอดที่สุดในโลกขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับที่พี่น้องฟังคำแบ่งปันหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้ารักพี่น้องเราไม่ได้มาจากลิงพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาพระเจ้าอยากเรียกเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์พระองค์ส่งพระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของเราเราไม่ต้องไปชดใช้โทษกรรมพระองค์ยกโทษบาปและพระองค์สัญญาจะประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ พี่น้องครับมาเป็นลูกของพระเจ้าสิครับเราจะได้ไปสวรรค์ด้วยกันท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายไถ่บาปให้แก่ท่านพระองค์เป็นพระเจ้าของท่านท่านกลับใจจากความบาปและท่านก็ประกาศด้วยปากขอพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับ ว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ติดตามพระองค์ ดำเนินชีวิตกับพระองค์ ลูกขอต้อนรับพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก และพระผู้ช่วยให้รอด ของลูก เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ขอพระเยซูเป็นจอมเจ้านาย ลูกจะรับใช้พระองค์ติดตามพระองค์ ขอพระองค์ประทานพร ประทาน กำลัง ประทานสติปัญญาประทานพระคุณ การรักษาโรคชัยชนะ ให้แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมไปหาคริสตจักรที่ดีๆอยู่เป็นสมาชิกรับใช้พระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเติบโตไปในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องถ้าพี่น้องป่วยขอให้หายโรคถ้าพี่น้องมีหนี้สินขอให้หนี้สินหมดไป ถ้าพี่น้องไม่มีงานทำขอให้งานไหลเข้ามา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและครอบครัวอวยพรสุขภาพอวยพรการเดินทางขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับ ขอ พระเจ้าเทความรักลงมาในชีวิตของพี่น้องมากๆและพระคุณยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคำสอน แล้วก็ในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ